ครับบูมแรงยังไงไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มเลย
ค่ะอันดับแรกนะคะเข้ามาที่ CapCut นะคะ แล้วก็กดเพิ่มบวกค่ะ เราจะเข้าไปที่ไฟล์นะคะที่เราดาวน์โหลดเป็นวิดีโอไม่เกิน หก วินาทีนะคะ แล้วเราต้องหาชื่อไฟล์ที่เราจะทำก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะ เพิ่มรูปเข้าไปค่ะ
เริ่ม
เราจะใช้ไม่เกิน สี่ วินาทีนะคะ
สี่วิ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถใส่เพลงได้ด้วย เราก็เลือกเพลง ที่เราอยากได้เลยค่ะ สมมุติใช้เพลงนี้นะคะ กดบวกเพิ่มเลยค่ะ บวกเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่รูปภาพ แล้วก็กดบวกขึ้นไปค่ะ มันจะขึ้นตรงหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะย้ำๆ
จะจะอ๋อไอ้รูปภาพมีแค่สี่วิอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เกินสี่วิค่ะ มันจะเป็นวิดีโอบูมซ้ำๆค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เสียงมันยาวไปอ่ะ
ใช่ค่ะ สามารถตัดได้นะคะ
มันยาวเท่ากับคลิป
ใช่ค่ะ ทำได้ แล้วได้สั้นก็แค่กดบวกขึ้นไปอีกค่ะ มันก็จะทำให้มัน
เราทำชั้น
ยาวขึ้นไปอีกใช่ค่ะ
แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวคลิปไอ้สี่วินี่ทำไง
ตัวนี้นะคะ เป็น มันเป็นวิดีโอต้นฉบับของเราเอง เราจะถ่ายไม่เกินสี่วิค่ะ
อืมก็ สี่วิโอเคเราก็ export ไปใช้
ใช่ค่ะ มันก็จะ มันก็จะเล่นซ้ำๆวนๆนะคะ
ซ้ำๆวนๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ เสร็จแล้วก็สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ ส่งออก
export ปึ๊บ
กด export ได้เลย
export ไปใช้งาน
แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ